เราสามารถถักดอกไม้ติดลงไปในลายกระเป๋าได้เลยนะคะ ติดเพิ่มลงไปเลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนลายถักนะคะ ลายถักของเราก็ยังเหมือนเดิมนะ ตรงที่เพิ่มนะคะ ตรงนี้ตรงมุมเนี่ยก็คือ 2F 2 โซ่แล้วก็ 2F นะคะ เราขึ้น 2F ไปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ ที่ลงในช่องนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเราก็จะขึ้นดอกไม้ ดอกไม้ก็ถักง่ายๆเหมือนที่ป้าเคยลงไว้ให้นะคะ โซ่3ขึ้นก่อน แล้วเราใช้เนี่ยใช้ห่วงตรงนี้นะคะ แค่ห่วงเดียวนะคะสำหรับทำดอกไม้นะ เดี๋ยวพันหัวเข็มแล้วก็ลงห่วงตรงนี้นะคะ ถอดออก2ห่วง ทำเป็น F นั่นแหละ ลงไปในห่วง แล้วก็โซ่3เสร็จ1กลีบเราก็ลงที่ช่องเดิม เราใช้แค่ช่องเดียวนี่แหละ เนี่ยใช้แค่ห่วงนี้ห่วงเดียวเลยนะคะ ลงดึงลอดขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ขึ้นกลีบที่2ก็ทำแบบนี้ไปจนครบ5กลีบเลยนะคะ ขึ้นกลีบที่2 F ลงไปช่องเดิมนี่แหละ เราใช้เกี่ยวแค่เส้นเดียวนะคะ เนี่ยเกี่ยวแค่เส้นเดียว เส้นตรงเนี้ยแค่เส้นเดียว แล้วเราก็ลงที่เดิมนี่แหละ เราก็ทำไปจะ3กลีบ4กลีบได้หมดนะคะ กลีบที่3ปกติไหมนมเนี่ยป้าจะใช้ อันนี้คือไหมนม4พายนะคะ เนี่ยพวกเนี้ยปกติป้าจะใช้เข็มเบอร์ 5/0 ถัก เพราะว่ามันชอบแตกพายเนี่ย พอเวลามันแตกพาย พอเป็นเข็มเบอร์ 4/0 มันเกี่ยวไม่หมดนะ ไหมเขาเส้นใหญ่ เกี่ยวไม่ค่อยหมด พอแตกพายแล้วมันจะเกี่ยวไม่ค่อยหมด แต่ถ้าใช้เข็มเบอร์ 5/0 มันจะดีขึ้น เหมือนมันเกี่ยวได้หมด นี่ แล้วก็ลงไปเหมือนเดิมนะคะ ดูในกล้องไม่ค่อยถนัด <laughs> แล้วก็กลีบที่4ค่ะ ถนัดแต่แบบนั่งถักอยู่กับที่นะ ถ้านั่งเก้าอี้หรือเก้าอี้เตี้ยๆตั้งน้อยอย่างนั้นนะถนัด แต่ว่าถ้านั่งเก้าอี้เตี้ยพอลุกขึ้นมาเวียนหัวอยู่นะ มันจ้องแล้วมันนั่งแบบนั่งงอตัวอยู่นะ ถ้านานๆลุกขึ้นมาเวียนหัว ถ้าเป็นเก้าอี้สูงๆก็โอเคพอได้ แต่อันนี้คือถ้าเข้ากล้องนี่คือยืนถักนะคะ ยืนถักก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วก็โซ่3ปิด ก็ลงไปในช่องเหมือนเดิมนี่แหละ ลงไปในช่องที่เราเกี่ยวมาเส้นเดียวนั่นแหละ แล้วก็ดึงรอหอเลยนะคะ แล้วก็ดึงห่วงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงห่วงไปไว้ด้านล่าง ด้านล่างดอก เพราะว่าเราจะต้องถักต่อไง เนี่ย แล้วมาดูดอกจัดดอกเราให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ดอกก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วใช่ไหม คราวนี้ดูข้างหลังเมื่อกี้นี้เราถักมาถึง 2F แล้วใช่ไหมคะ มันต้องต่อด้วย 2 โซ่ แล้วก็อีก 2F เนาะ เราก็ถักไปเลย 2 โซ่ แล้วก็ลงเป็น F ไปอีก 2F ที่เดิมเลย ก็คือถักต่อลายเดิมเลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ แค่เพิ่มดอกเข้าไปแค่นั้นเอง เราก็ไปลายเดิม คราวนี้ก็ลง F ไปทุกหลักเหมือนเดิมนะคะ จนไปถึงมุมถัดไปค่ะ ถ้ามุมถัดไปจะใส่ดอกอีกก็ทำเหมือนกันนี้เลยค่ะ ก็จะได้ดอกไม้แบบติดกระเป๋าแบบง่ายๆ เราไม่ต้องมาถักต่างหากแล้วมาติดกาวหรือมาเย็บให้มันยุ่งยากนะคะ เราถักติดได้เลยนี่ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ